ก็ทำการตรวจหน่วยทางทหาร ตรวจความป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้แทนเทศบาลพันเอกจุมพลจุมพลภักดีครับตำแหน่งปกติก็เป็น ผู้ว่าการกรม
ว่ายังคงมีฝนตกกับมีฝนตกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะส่งผลกระทบ ต่อลักษณะอากาศกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่ที่จะตามมา เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพร่วมจึงได้บูรณาการกำลังทุกภาคส่วนจากการตรวจสภาพความพร้อมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบความพร้อมของกำลัง เพื่อตรวจสอบระบบการควบคุมอำนวยการการประสานงานระหว่างส่วนราชการต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ
ช่วงแรกๆก็ สถานการณ์ที่เจ้าที่ที่มาจะทำหน้างงๆทหารม้าที่สามหรือว่า ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ได้บอกเมื่อวานผมก็ไป ตรวจสภาพความพร้อมรบ แดงมีระบบวินัยไม่สอ ที่บอกตามหนังสือว่านิ่ง ถือเลยนะ ดูแล ดูแล
อ่ากู้ทางเครื่องบินได้ครับตัวคันนี้ได้มาใหม่ครับ
อืม นะโอ้แน่นอนมากเลย ใช้ได้เลยนะ
ของพลครับ
ของพลนะ
แนวประสิทธิ์ครับ
มันฝึกมันต้องฝึกพายนะเว้ย ใช่ไหมเก๊ๆกังๆเลยนะ ใช่ไหมทุกคน
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป
เออ เอาตรงไหนนี่
ถ่ายรูปตรง
อันนี้เพิ่นสิถ่ายรูปอยู่ดอก ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วยใส่หัว ขึ้นสองครับ ขึ้นสอง รับหัวเรือ ระวางวางตรงชูได้ชูด้วยอย่าลากลงไปไปดันเข้าไปเอาเรือเรือสองทับไป เอามาได้คนมา แน่เรียบร้อยสองขึ้น